สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel CHERRY HEAL เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤษภาคมเนาะเหมือนเดิมค่ะ คอนเซปต์เราก็จะมาดูไพ่ Oracle ไทยก่อน แล้วก็จะมาดูเป็นไพ่ทาโร่ อวดไพ่นิดนึง เพราะว่าไพ่ใบนี้ เหมือนเขาจะไม่ได้ไปอยู่กับแม่ แต่เขาก็ได้มาอยู่กับแม่ เพราะว่า เป็นสำหรับนี้ค่ะ เป็นวายชายออราเอ้ยวายชายทาโร่สิ จริงๆ คืออะไรมันเปิด pre มาละรอบหนึ่งแล้วไม่ทันเนาะแล้วไปเห็นใครไม่รู้รีวิวก็คือโอ้ยอยากได้มากก็เลยไป ขอเขาแบบ เผื่อหลุดจองมีไหมคะอะไรเงี้ย แล้วเจ้าของเพจเขาก็ทักมาพอดี ไปเลยจ้ะเงินในกระเป๋าฉันก็ปลิวไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปสับไพ่ก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ไปสับไพ่มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมาเริ่มดูที่ Oracle ไทยเนาะแต่ก่อนอื่นต้องสารภาพก่อนเพราะว่า พื้นดวงอาจจะดู10ใบใช่ไหม แต่นับอยู่นะ นับไปพร้อมกันว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แต่ว่ามือฉันอะไปหยิบใบที่11ออกมาไว้แก ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวใบที่11อ่ะจะเป็นใบขยาย จะดูเพิ่มให้แล้วกันเนาะไหนๆเราก็หยิบมาแล้ว เขาคงอยากให้เราหยิบแหละอ่ะ ดูใบแรกที่ขึ้นมานะ Oracle ไทยค่ะ สิ่งที่มีมาก อ่ะ ฉันก็งงไปพร้อมกันกับพวกเธอ แล้วก็ประสบความสำเร็จอ่ะ ดีอยู่ สุดท้ายเป็นรุนแรง สิ่งที่มีมากสำหรับชาวราศีกรกฎเหรอ อารมณ์ไง <laughs> อารมณ์ความรู้สึกมีมาก แต่ว่าเอาจริงๆถ้า มีคำว่าประสบความสำเร็จขึ้นมาก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะ สำหรับคนที่ ประกอบอาชีพทางด้านที่แบบต้องใช้หัวความคิดสร้างสรรค์ หรือคำพูดคำจา หรือการที่ ร้องเพลงอย่างเงี้ยค่ะ เป็นนักร้อง ได้นะ แล้วก็เป็นศิลปินวาดรูปขายหรือ ทำอาหารก็ได้ค่ะ แต่ว่าทำอาหารเราก็จะไม่ค่อยได้พูดนะ แต่ว่าสื่อสารออกมาทางด้านศิลปะของทางด้านการทำอาหารเงี้ยค่ะ ก็ได้นะ ถ้าเกี่ยวกับงานอาร์ตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแม่หมอมองว่าเดือนนี้ค่อนข้างดี นะ แล้วก็เดี๋ยวดูรุนแรงเดี๋ยวเราจะมารุ้นไปพร้อมๆกันนะว่า มันคืออะไร โอเค ดูที่ไพ่ทาโร่ต่อค่ะ ใบแรกที่ขึ้นมา เป็น8เหรียญนะ ไพ่สวยไหม สวยสิ ฉันจะอวด <laughs> ไปต่อมาเป็นเดทค่ะ เดทขึ้นมาฉันก็ดีใจแล้ว ไม่ใช่ทุกคนที่จะตายแล้วเกิดใหม่ได้โกโก้ อ่ะ 6ถ้วยค่ะ แล้วก็เป็น ราชาไม้เท้า เพราะว่าไพ่ชุดเนี้ยเขาเปลี่ยนคำศัพท์เนาะแต่ฉันก็เลยต้องเพ่งนิดนึงว่าอะไรอ่ะแต่ดูได้นะ เพราะเคยเอาดูให้เพื่อนแล้วชุดนี้อ่ะ ต่อมาเป็นอัศวินดาบค่ะ อุ๊ยหันเข้าหาตัวเราด้วยอ่ะ ต่อมาเป็น The Magician ค่ะ อีกา สัญลักษณ์แห่งความฉลาดรู้ ความฉลาด ความเก่ง ความรดอ่ะ ต่อมาเป็น3ดาบค่ะ ต่อมาเป็น9เหรียญค่ะ เลิศอยู่นะ พลังงานเรื่องเงินดีเลยอะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ฉันว่าฉันวางไพ่ผิด เห็นไหมล่ะ วางไพ่ผิดเรื่องราวก็เปลี่ยนนะ พวกแกเอาดีๆ ใช่ ตำแหน่งนั้นมันหายไปไหน sorry นะคะ คือบางทีเราก็ปั๊มๆเป๋อๆอ่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกเลย เรื่องที่รุนแรงที่ไพ่ออราเคิลที่เขาพยายามบอกเราอะ แม่หมอมองว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจิตใจเราเนี่ยแหละ แต่คือก็ต้องแสดงความดีใจด้วย แล้วก็แสดงความเสียใจด้วย ทั้งสองเรื่องนะคะ เพราะว่ามันเป็นการที่แบบ เราจะหลุดพ้นแหละ แต่ว่าหลังจากที่เราหลุดพ้นในจุดๆนั้นออกมาแล้วอะ มันก็ทั้งมีทั้ง อารมณ์ดีใจที่หลุดพ้นออกมาได้ แล้วก็อารมณ์ที่เสียใจที่ต้องเสียบางสิ่งบางอย่างไป ในที่นี้คือไม่ขอลง detail นะคะ เพราะว่าเรื่องที่สำคัญต่อจิตใจของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าในช่วงนี้ค่ะ อะไรที่มันติดรั้งเหนี่ยวรั้งไว้ทางด้านจิตใจอ่ะกำลังจะหลุดพ้นแหละ ก็ดีใจด้วยค่ะ จะดีขึ้นเลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมอ่ะเป็นต้นลงมาเลย แล้วก็จะดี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 ขึ้นไปนะ เอาเป็นเรื่องการงานก่อนนะ การงาน การงานแม่หมอมองว่ามีสิทธิ์ขยับขยายค่อนข้างสูงนะ เพราะมีเดทตัวนี้นะ แล้วก็มีเป็น8เหรียญ แล้วค่อนข้างการเป็น ราชาไม้เท้าเนาะเป็นรูปสิงโตตัวนี้ค่อนข้าง work เลยอะค่อนข้าง work เลย เพราะว่า3ใบเนี้ยอยู่ในโซนเดียวกัน แล้วพลังงานเขาอัดแน่นแบบ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย คือทั้งแบบว่า ขยันแล้วเห็นผลแล้วกำลังจะเติบโตไปสู่จุดที่ ดีกว่านี้มากๆนะ ก็ถ้าใครที่ขยันทำงานอยู่แล้ว ขยันหาเงินอยู่แล้ว แล้วก็มีความพยายามในตัวเองอยู่แล้วมากๆอ่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะ มีแววจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้ตามที่คาดหวัง ไม่พลิกโผไม่หักปากกาเซียนแน่นอนค่ะ นะ แต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวล <laughs> มันก็มีส่วนทางกันนิดนึงนะว่าเดือนนี้ชาวราศีกรกฎน่ะ อาจจะต้องแบบเก็บตัวเป็นฤาษีนิดนึง คือสภาพจิตใจเราไม่พร้อมพบเจอผู้คนน่ะเนาะ แล้วก็ คือถ้าการที่เราอยู่เงียบๆ อยู่ใน inner circle ของเราก็คืออยู่กับคนที่อยู่รอบๆตัวเราจริงๆ เขาเข้าใจเราจริงๆ แล้วก็คนที่คอยช่วยเหลือเราจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แบบ เพื่อนร่วมงานที่ไม่สนิทกัน หรือว่าคนที่อยู่ข้างนอกที่เขามองเห็นเราแค่แบบ ชั่วครั้งชั่วคราวเงี้ยไม่นับนะ เอาคนที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆเราจริงๆเนาะ คืออาจจะเก็บตัวอยู่แค่นี้นะ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นการรักษาจิตใจของเราให้ดีขึ้น แล้วก็ ฟื้นฟูจิตใจร่างกายเราด้วยแหละ ให้มันพร้อมกับ สำหรับ เหตุการณ์อื่นที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเนาะ เดือนนี้คือ point สำคัญเลยก็คือเนี่ยแหละ เราจะตัดสินใจได้ว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเรามากๆนะ การงานไปแล้วเนาะ การเงิน เงินก็ดีนะ ดีแบบดีเลย เพราะว่า งานขยับขยาย เงินก็ขยับขยายค่ะ น้อยน้อยคนนะที่แบบว่าจะงานขยับขยายแล้วเงินขยับขยาย แล้วมันก็มีนะที่แบบว่า ขยับขยายงานค่ะ แต่ว่าเงินช้าเงินตกเบิกอะไรเงี้ยก็มี แต่อันเนี้ย ชาวราศีกรกฎเดือนนี้เนาะ ก็ขยับขยายไปพร้อมๆกันค่ะนะ เพราะว่า8เหรียญกับ9เหรียญอยู่ในโซนไพ่เดียวกัน ดีค่ะ การเงินก็ไปด้วยกันกับงานเนาะ ความรัก คนโสดขอ skip เลยนะ คนโสด คนที่เพิ่งอกหักมาแม่หมอ skip เลยค่ะ ขอให้หนูรักษาตัวรักษาใจ ให้พร้อมก่อน แม่หมอบอกชาวช่องเสมอว่า กายพร้อมใจพร้อมความรักมา แต่ถ้ากายไม่พร้อมใจไม่พร้อมก็ ป้ายหน้าค่ะนะ พวกเรา เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เพิ่งผ่านสถานการณ์เลวร้ายมา แล้วก็ ไม่พร้อมที่จะพบเจอใครก็ ไม่ผิดนะ แล้วก็ อยู่กับคนที่เราไว้ใจ แล้วก็เข้าใจเราจริงๆก่อนที่เราจะขยับขยายไปหาคนอื่นนะพวกเธอ โอเคสำหรับคนมีคู่เป็นยังไงคะ คนมีคู่ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ ขอเพลงก่อน ก็ดีนะคะ ก็ดีในที่นี้คือ มันก็ไม่ได้มีเรื่องที่ จะมากระทบกระเทือนความสัมพันธ์เรา แต่ว่ามันค่อนข้างนิ่งอะ มันค่อนข้างนิ่งมากๆสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ คือมันอาจจะผ่านในจุดที่แบบเลยช่วงโปรโมชั่นมาแล้ว หรือช่วงนี้ยุ่งทั้งคู่แบบต่างคนต่างใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า คือไพ่ก็มีคำแนะนำนะว่า ถ้าความสัมพันธ์มันจะขยับขยายไปมากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าเราแบบว่าใส่ใจเขามากขึ้นแบบไปมาหาสู่กันมากขึ้น หรือทำความเข้าใจเขามากขึ้น คือเขาก็เป็นคนที่ คู่เรานะ คู่เรา คือเป็นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย อันนี้คือฟังไปพร้อมๆกันนะว่า คนที่เป็นคู่เราอะ คือตอนนี้คือสำหรับคนที่มีแฟนนะ <laughs> ไม่ได้เป็นการเดาเนื้อคู่อะไรอย่างงี้นะ โอเค สำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็คบกันอยู่แล้วอะ แฟนของเราเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดทำฉลาดเลือกนะ เราต้องเข้าใจเขานิดนึงว่า เขาทำทุกอย่างมีเหตุมีผล support เขาตลอด เพราะฉะนั้นเราต้องแบบ เข้าใจเขาว่าเขาทำอย่างนี้ทำไม เขาเป็นอย่างนี้ทำไม แล้วก็เอาใจเขานิดนึงค่ะช่วงนี้ รวมๆแล้วอะเขาเข้าใจเพราะว่าเขาอะฉลาดรู้ว่าเรางานยุ่งหรือเราเป็นยังไงเขา นี่ไงล่ะความคิดเขาแบบเป๊ะอะมันเป๊ะอะเอางี้ดีกว่า โอเค ถ้าคำแนะนำสำหรับไพ่ก็คือเนี่ยแหละค่ะใส่ใจเขามากขึ้น ดูว่าช่วงนี้เขาชอบอะไรอยากทำอะไรไหมอะไรเงี้ยคือเขาเป็นคนตรงๆอยู่แล้วเอาง่ายๆดีกว่า สรุปให้ฟังสั้นๆค่ะ สำหรับเรื่องงานชาวราศีกรกฎดีมากๆค่ะคือคนที่ขยันอยู่แล้วมีความพยายามอยู่แล้วอ่ะจะเติบโตในหน้าที่การงานได้ค่อนข้างดีแล้วก็การเงินน่ะขยับขยายไปพร้อมๆกันเลยนะเลิศมากๆสำหรับเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เรื่องความรักค่ะอุ๊ยลืมเปิดไพ่ใบหนึ่ง ขอ เดี๋ยวสรุปให้ฟังก่อนเนาะเรื่องความรักค่ะคือคนโสดคือสคิปไปเลยยาวๆนะเดือน2เดือนนี้แม่หมอไม่แนะนำให้มีใครเลยเพราะสภาพจิตใจสภาพร่างกายเราอะไม่พร้อม มากๆสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคือมันเฉยๆมากๆช่วงนี้แต่ไพ่อะแนะนำให้ว่าเราลองสังเกตเขาดูว่าเขาชอบอะไรทำอะไรอยากได้อะไรช่วงนี้คือเขาเป็นคนตรงๆอยู่แล้วค่ะนะ ถ้าเอาใจเขาถูกจุดความสัมพันธ์มันก็จะพัฒนาไปมากขึ้นกว่านี้นะ เดี๋ยวขอดูไพ่ใบสุดท้ายที่เราค้างคากันไว้เนาะ เป็น The Sun อยู่พวกแก เห็นไหมทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น คือถือว่าใบนี้เป็นสรุปแล้วกันสำหรับพวกคุณ ก็คือทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นค่ะมีทั้ง Death มีทั้ง Sun อยู่ในพื้นดวง เดือนมิถุนาน่าจะสมหวังเอาดีๆ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ